ว่ากลัวใช่ปะ
นี่จะไม่
มันเหยียบมากมาเลย
เหยียบตัวนั้น
ตี
ตัวนอใหม่ทางไหน
ตีต่อจนหนาว
ใหม่มันหลายเด้อ
เออ
แล้วก็เฮ็ด
อย่าเหยียบมาตาเฮาไปจุดเริ่มต้นเฮา
แม่นึงว่าขอจักมองกัน
กลางมองทาง
อันดาอย่าหมดหัว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะเหยียบมองจมลงที่ดินเบิด
ปลาดาวก่อนได้ไหม
อยู่นั่นน่ะ
นี่ แม่ดู
หืม
ปลาดุก
ปลาอะไร
ดู
ปลาดุก
ใหญ่มาก ได้กินแล้วปลาดุก
น้ำร้ายมันติดมันติด
จมูกแล้วนะ
มันติดเต้นไปอย่าให้มันจมน้ำ
อย่าอันอันนั้นน้ำเด้อ
น้ำโดดเข้าจมูกเลย
ไหนล่ะนะ
ก็แปลว่างมาเลย
ป้าตาไปจุดเริ่มต้น
เฮ้ย
ตาป้าไปจุดเริ่มต้นเฮาเดี๋ยวเฮาเขาลูกเฮาว่าเจ้าเอาลูนี่เลย
เบิดหรือบ่ปลานะ
แข่งด้วย
ไม่ ตอนแรกไม่เป็นเอ็มบอกว่ามันเล่นพ่อมันมีสองลูกเอง
โอ้ย ตรงนี้ก็พอแล้วเพราะตรงนั้นมันตื้นเอาไว้ไม่ได้
ก็ก็ก็ตรงนั้นนั่นเลย
เราต้องไปตรงกระมังนะ
เดี๋ยวนะตา
ถึงแล้ว
กูข้ามลูก
ว่ายกลับไปนู่น
กูข้ามลูก
อัน
และน่าจะเหยียบ กูเหยียบลูก
ต้องว่ายกลับไปนู่น
เอามาเอามาเอามา ไปไป
เย้
ข้อสองบอกตัวตาหันไปแม่แม่เลย.